แม่เอ็มนี่ล่ะอยู่บ้านเช่นเทาเนี่ย ปลูกอันนั้นอันนี้มาตั้งแต่ลูกอันอายุอันอยู่ป.1 ป.2พุ่นน่ะลูกเลย30 40ปีแล้วเฮ็ดมาเนี่ย อันไปเฮ็ดหยังก็บ่มักมักเฮ็ดแนวนี้ตลาดเช้าตลาดแลงตลาดแลงก็ได้มื้อละ อัน 1,000 2,000ไปจังซี่แม่ลูก เนี่ย มันหันพันบ่ได้ขายออกตลาดปานใดแต่กี้มันก็ออกอยู่มีงวดโลดมีงวดลูกมันบ่บัดนี้ลูกเซาเรียนแล้ว ลูกจบแล้วบัดนี้เฮาก็เลย บ่ได้ออกตลาดโดนนะเฮาก็เลยหยุดบัดนี้เฮาก็เฒ่าไปนำก็อยากถอยไปแล้วนะเดี๋ยวนี้ก็ปลูกคือเก่าไปตลาดคือเก่าแต่ว่าหังบ่ไปหลายคือแต่กี้นะตรงนี้ก็มีบักเพียก บักฮวง บักแข้งพุ่นน่ะ มะเขียบอันนี้ล่ะก็เป็นตัวอย่างนะจักหน่อยเนี่ย
อันนี้คือผักหวาน
ผักหวานเนี่ยผักหวานนี่สองสามต้นนี่มันกำลังพุ่นน่ะตัวน้อยมันกำลังซื้อตัวน้อยๆมาซื้อตัวละ2 บาท ซื้อมาพันกว่าตัว มันมาฮักกะมันส่งไงล่ะฮักกะเอาไปลงทุนนี่สินะ ยามผู้แล้วยามเกี่ยวข้าวยามผู้ละคนมาซื้อหลายบัดนี้ ยามผู้มันแก่เด้ <laughs> ยามนี้มันก็สิบ่ทันได้พอกินปานใด ยามมันก็มีทุกปลาหลายอยู่นี่นี่ยามนั้นก็สิเอากบลงมานี่ เพราะว่ากบมันบ่ทันได้พอลงนี่บ่ค่ะ บัดนี้แน่นหันกันมีทุกแนวปลาบัดนี้ยามนั้นก็ตะฟังมันก็แม่นกบ
แม่กบกำลังเพาะอยู่
กบกำลังพออยู่บ่ทันได้เลยพ่อมาปล่อยจังซี่นะ
แม่ก็โปรดดีแล้ว
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากที่ไกลให้สุดดังใจฝัน
ปลูกไว้ถ้าขายปลูกว่าแต่กินละมันเหลือกินเขาก็ขายตัวเนาะบ่หั่น มันสิกินบ่ไหวแล้วเขากินบ่เบิดเขาก็ขายนะ อันนั้นก็ขายง่ายนั่นน่ะมีแต่บ่พอขายน่ะ น่ะผักอัน บุรพาเนี่ยตลาดอ้ออันนั้นแม่ร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ สั่งสุเช้า อันนี้มันก็ น้ำหื้อมันยามน้ำมาบ่โลนแฟะแฟะเดี๋ยวเห็นตา แค่ปังปังไปบ่เนี่ย เออบักน้ำก็บ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องเอ้ยมายามเด้อเนี่ยสิเอาให้ฟรีบ่ให้ซื้อเด้อเด้อเนี่ยขายบักนาวโอ้ช่วงมันแพงๆหันหน่วยละ แพะ บ่แม่นหน่วยละ5 บาทพุ่นเด้อ มันหังอันกะไข่แน่มันหัน มันผันมีหน่วยอยู่มันผันอันโอ้ยเพิ่นออกมาซื้ออยู่พี่
กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน
กัน
สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใด
ขายน้ำตัวมัน หน้าหนาวเนี่ยโอ้ยโจโก้เพิ่นละเพิ่นเอาไปคั่นส้ม ไปคั่นส้มแซ่บแซ่บแล้วผักแป้นเนี่ย มีบักเขือใส่นี่มีหลักปลูกผักกินเอง ภูมิใจที่ว่าเจ้าของทำได้เฮ็ดได้ แล้วก็ได้แจกพี่แจกน้องเนี่ยภูมิใจนี่แหมเห็นบ่ค่ะนี่แล้ว คำที่ว่าภูมิใจที่ว่าย้ำพี่น้องมาเอานั่นไปแน่เอานี่ไปแน่เจ้ามีนั่นบ่จะมีบักนาวบ่จะมีพริกบ่จั่งซี้เฮาได้ให้พี่น้องเฮาก็ภูมิใจดีใจพี่น้องมาเนี่ยแม่บ่ให้ยากแม่เอาแม่ไปเก็บบักพริกบักเขียแม่จังซี้ ย้ำบุญน้ำทานเพิ่นได้หยังก็แม่ก็เอาไปซอยเพิ่นจังซี้นะในบ้านจังซี้ ย้ำไปยามพี่น้องใส่แม่ก็เอาไปน้ำบักพริกบักเขียบักอันนี้อันนั้นไปฝากเพิ่นจังซี้แม่ เพิ่นก็ดีใจภูมิใจมันบ่ทำบุญแบบนี้เพิ่นก็ว่าได้บุญดอกหลาบางสิเฮาเอาให้เพิ่นจังซี้นะ
กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น